สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ อือหือ
ไม่ได้นะเอ้ยหรือได้ก็ไม่รู้แต่ผมไม่เคยดูนะ
เหรอเขาเขาเรียกอะไรนะพี่
Street Glide
Street Glide โอ้โห
ใช่
ดูสีดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอดูรอบรถก่อนนะ
สีเดิมครับ
ขอดูรอบรถหน่อย แม่มโคตรเท่อะโอ้โห เป็นสูบวีครับ เฮ้ย เปิดเพลงได้ด้วยเหรอ
อันนี้วิทยุไม่ไม่ได้
โอ้
sync กับโทรศัพท์
โอ้
อ๋อ
อ๋อเนี่ย
บางโอ
โอ้ มันเป็นจอ จอ Android เหรอหรือจอแบบไหน
ใช่ครับ
โอ้ มันฟังเพลงฟังอะไรนะ เอ้า เวลาเราขี่เร็วๆนี่มันได้ยินเพลงไหม
ดี
เอ้า เหรอ
ไม่ก็ต้องเปิดดังๆไงมันก็ต้องเปิดดังๆแต่มันก็ มันแล้วแต่คนน่ะแต่ผมอืม
เหรอ ต้องเปิดดังๆเลยนะ ดึบดึบดึบ
แต่ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งถ้าเป็นพวก
เหรอ
ซี วี โอ มันจะมีลำโพงตรงนี้ด้วย
เหรอ
แล้วตัวนี้มันจะมีลำโพงสองอันตัวนั้นดังกว่านี้อีก
แล้วแล้วขี่ไปมัน ได้ยินแบบดึบดึบดึบไหมเหมือนเหมือนในรถยนต์เลยนะ
ได้ยินดิ อ่าใช่
เหรอ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ที่เจครับ
ชื่อเจ พี่อยู่ที่ไหนเหรอ
อยู่ที่บุรีรัมย์
รออยู่บุรีรัมย์เนาะ โอ้โห ถามหน่อยคันนี้กี่ล้านนะพี่
ถ้ารถใหม่เลยมันตกประมาณเกือบล้านหก
เกือบล้านหกเหรอ แล้วอันนี้รถเก่าตรงไหนอ่ะ
อันนี้ผมซื้อมือสองมา
เหรอ นี่สภาพมือสองแล้วพี่
ผมซื้อมือสองมาตอนเขาวิ่งอยู่ประมาณพันพันหก
เหรอ
พันหกร้อยกิโลซื้อมาล้านสอง
พี่ซื้อมาล้านสอง โคตรโหดอ่ะ โอ้โห ดูดิ แม่งโคตรเงาอ่ะ แต่สีนี้สีจากโรงงานเลยเหรอพี่
ใช่เป็นปีของมัน
อ๋อเหรอ
รุ่นนี้ปีนี้จะเป็นสีนี้พอปีต่อมาเขาก็ไม่ทำอืม
อ๋อให้เป็นเป็นแบบ
อ่าใช่ พอเป็นปีนี้มันก็จะเป็นลายนี้ปีอีกปีนึงต่อไปมันก็จะเป็นลายนี้อืม
เป็น เออ เออ โอ้
อันนี้ถ้าจะไปหาซื้อเป็นรถใหม่ก็ไม่มีแล้วเพราะสีนี้นะ
มัน ใช่แต่
เพราะมันเป็นปีของมัน
ส แต่สภาพเหมือนรถใหม่เลยอ่ะ เหมือนพี่ได้รถรถรถใหม่มาเลย
ส่วนมากเขาไม่ค่อยขับกันหรอกรุ่นนี้
ใช่ไหม ไม่เคยขับ มันขับแต่ออกทริปเนาะแบบนี้เนาะ
ใช่
โอ้โห ราคาแบบแรงมาก แล้วมันวิ่ง โหดไหมพี่แบบเนี้ย
ก็อยู่ที่อยู่ที่มือเราอ่ะ
เหรอ วิ่งถึงสองร้อยไหม
ใช่หรอก ต้องจอด
แบบพี่วิ่งโหดๆถึงสองร้อยไหม
ก็บิด มันไม่เคยบิดแค่ประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบแค่นั้นแหละอืม
เหรอ
หรือแค่นั้นก็อันตรายแล้ว
เหรอ แล้วมันนิ่งไหมพี่แบบเนี้ย นิ่งนะ
มันก็ไม่ดีนะเครื่องมันสั่น
นิ่ง เหรอ
เพราะมันจะเป็นสไตล์มันแล้วเครื่องมันจะสั่น
เหรอ
อืม
แล้ว ว่าผมจะถามยังไงดีวะ มันร้อนขาไหม
ไม่
เครื่องใหญ่อะไม่ร้อนเหรอ
ก็เราใส่เกง
อ๋อ ใส่กางเกงนะ นี่ครับโอ้โห
ก็ใส่เกงมันก็ร้อนธรรมดาแหละเพราะว่าขาเรามันอยู่ตรงนี้เนาะ
เออ
ความร้อนมันออกมาใช่ไหม
ครับพี่ โหเท่มาก โอ้พี่พี่ขับ ขับให้ผมดูหน่อยได้ไหมเงาเงาเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องก็ได้
ฮะ
ไม่ต้องก็ได้
เหรออยากฟังเสียงฟังเสียงได้ไหมงั้นอะ
เพราะมันมันหนักแล้วมันมันตีวงตีลำยาก
เหรอ
รถมันใหญ่มันหนัก
งั้นฟังเสียงได้ไหม ฟังเสียงหน่อยสิ ได้ไหมพี่
อยากฟังเสียงอีก
ใช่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 
นู่นไงมีกลุ่มทางนู้นอีกตั้งหลายคันเดี๋ยวค่อยไปถ่ายทางนู้นด้วย
เออ โอเคโอเคเอากุญแจนี่เหรอ
มันมีกุญแจชิปอยู่กับตัวไง
อ๋อ อู้ เสียงก็โหดอ่ะ เสียงโหดเกิน เบิ้ลหน่อยพี่ โอ้โหพ่อพ่อพ่อ
แล้วนี่ทำ ยูทูบ ได้ตังค์ก็เนี่ยได้ตังค์ก็แบ่งกันเลยเนี่ย ช่องอะไรเนี่ย
<laughs> แซมวิ่งครับ แซมวิ่ง
คนติดตามเยอะไหม
อ่าแสนแสนกว่าคนพี่
โอ้ยไม่ธรรมดาเลย
อืมธรรมดา
ได้เดือนเท่าไหร่ดิ
โอ้ไม่ไม่ได้เยอะหรอกพี่
เดือนหนึ่งหลายตังค์เลยเนี่ยแสนกว่าเนี่ย
<laughs> พี่ก็พูดไป
เฮ้ยไม่ธรรมดา
เอ๊ะ
แล้วนะแซม
ธรรมดา
แซมวิ่งทำไมต้องวิ่ง
ไม่รู้อ่ะพี่เดินเดินมันช้า
ไม่วิ่งวิ่งนี่มาจากอะไรวิ่ง
ไม่รู้อ่ะพี่แต่ผมชอบวิ่งอ่ะชอบ <laughs> ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยคนติดตามเป็นแสนนี่ก็ไม่ธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวจะไปเปิดดู
เอ อ อ่าเปิดรู้พี่
เขียนยังไง
ในเพจก็ได้
สระแอ ซอ
เพจเพจ
เอาภาษาไทยเลย
โซ่
ใช่
ใช่
เฟี้ยวจัดครับ ไปเดี๋ยว
อยู่
บายบาย
อันนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
บ้านกรวดครับบ้านกรวด
อ๋อ
บ้านกรวดนี่แหละ อำเภอบ้านกรวด
เฮ้ยเดือนหนึ่งได้หลายตังค์นะเนี่ย
เอ๋พี่ก็พูดไป
ได้แล้วแบ่งด้วยนะ
เอ๋
แล้วให้เลขบัญชีเลยคอยโอนเข้าให้ด้วย
<laughs> โอ้นี่ไปแล้วเขาทำไมรีบไปยังอ่ะโอ้โห ไปแล้วครับ ไปรออยู่งาน อือหือพี่พี่ออกงานบ่อยไหม
ไม่ค่อยบ่อยนะ
เหรอ
แล้วแต่
แล้วแต่ทีมงานเนาะ
แล้วแต่ว่าง
<laughs> แล้วแต่ว่าง ไม่ว่างก็แล้วแต่เดี๋ยวว่ากันอันนี้เสาอะไรอะพี่
เขาวิทยุไง
อ๋อฟังวิทยุเอา
ใช่
แบบ ลงตัวมากเลยอ่ะ แล้วสีสวยด้วยอ่ะ
ตั้งหลายคัน
ครับพี่ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ